เดี๋ยวว่าตามกันนะครับ ไปถวายเทียนกันนะ
อ่าโชคดี
โชคดีอ่ะทุกคนท่องนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตเสนโต
โตเสนโต
วรธรรมเมนะ
วรธรรมเมนะ
โตสัทธาเน
โตสัทธาเน
สุเว
สุเว
วเร
วเร
โตสัง
โตสัง
อากาสิ
อากาสิ
ขันตุนัง
ขันตุนัง
โตสะ
โตสะ
จิตตัง
จิตตัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ข้าพระเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนคู่นี้
เทียนคู่นี้
เป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
แด่หลวงพ่อโต
แด่หลวงพ่อโต
สัมปอกง
สัมปอกง
ขอเดชะพระบารมี
ขอเดชะพระบารมี
โปรดประทานพร
โปรดประทานพร
ดวงชะตาชีวิต
ดวงชะตาชีวิต
ให้มีความสว่างไสว
ให้มีความสว่างไสว
เจริญรุ่งโรจน์
เจริญรุ่งโรจน์
แจ่มใสบริบูรณ์
แจ่มใสบริบูรณ์
ด้วยลาภยศสรรเสริญ
ด้วยลาภยศสรรเสริญ
นำมาซึ่งความสุข
นำมาซึ่งความสุข
สมบูรณ์พูนผล
สมบูรณ์พูนผล
มีความสุขกาย
มีความสุขกาย
สุขใจ
สุขใจ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ขอบารมี
ขอบารมี
แห่งหลวงพ่อโต
แห่งหลวงพ่อโต
สัมปอกง
สัมปอกง
ช่วยคุ้มครอง
ช่วยคุ้มครอง
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ชีวิตของข้าพเจ้า
ชีวิตของข้าพเจ้า
ในด้านการงาน
ในด้านการงาน
ขอให้มีความสำเร็จรุ่งเรือง
ขอให้มีความสำเร็จรุ่งเรือง
ในด้านการเงิน
ในด้านการเงิน
ขอให้บันทึก
ขอให้บันทึก
ว่าข้าพเจ้า
ว่าข้าพเจ้า
ชื่อ
ชื่อ
เป็นเศรษฐีเงินสด
เป็นเศรษฐีเงินสด
เป็นเศรษฐีเงินล้าน
เป็นเศรษฐีเงินล้าน
ในด้านความรักและครอบครัว
ในด้านความรักและครอบครัว
จงมีความรักและครอบครัวที่อบอุ่น
จงมีความรักและครอบครัวที่อบอุ่น
ในด้านสุขภาพ
ในด้านสุขภาพ
นับแต่นี้เป็นต้นไป
นับแต่นี้เป็นต้นไป
ครอบครัว
ครอบครัว
และตัวของข้าพเจ้า
และตัวของข้าพเจ้า
จะมีสุขภาพที่แข็งแรง
จะมีสุขภาพที่แข็งแรง
ธาตุดินน้ำลมไฟ
ธาตุดินน้ำลมไฟ
ในร่างกายข้าพเจ้า
ในร่างกายข้าพเจ้า
ขอให้นับจากนี้
ขอให้นับจากนี้
แสงสว่างของเทียนคู่นี้
แสงสว่างของเทียนคู่นี้
ให้สุขภาพของข้าพเจ้า
ให้สุขภาพของข้าพเจ้า
จงเกิดความสมดุล
จงเกิดความสมดุล
ถ้าตัวข้าพเจ้า
ถ้าตัวข้าพเจ้า
มีเจ้ากรรมนายเวรใด
ๆมีเจ้ากรรมนายเวรใด
ๆมีเจ้าเวรนายกรรมใด
ๆมีเจ้าเวรนายกรรมใด
ๆที่ผูกพันกันมา
ๆที่ผูกพันกันมา
ในโลกมนุษย์
ในโลกมนุษย์
ไม่ว่า
ไม่ว่า
ในเรื่องงาน
ในเรื่องงาน
ในเรื่องเงิน
ในเรื่องเงิน
ในเรื่องความรัก
ในเรื่องความรัก
และสุขภาพ
และสุขภาพ
ขอให้บุญบารมี
ขอให้บุญบารมี
แด่หลวงพ่อโตซัมปอกง
แด่หลวงพ่อโตซัมปอกง
และอานิสงส์
และอานิสงส์
แห่งการถวายเทียน
แห่งการถวายเทียน
และถวายจีวรแด่หลวงพ่อโต
และถวายจีวรแด่หลวงพ่อโต
จงยุติ
จงยุติ
วิบากกรรมทั้งหลาย
วิบากกรรมทั้งหลาย
ขอให้นับจากนี้
ขอให้นับจากนี้
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
บารมีหลวงพ่อโต
บารมีหลวงพ่อโต
ซัมปอกง
ซัมปอกง
นำทางชีวิตด้วยเถิด
นำทางชีวิตด้วยเถิด
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
ทุกคนท่องนะโมสามจบดังๆพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตเสนโต
โตเสนโต
วรธรรมเมนะ
วรธรรมเมนะ
โตสถานเน
โตสถาเน
สุเววเร
สุเรวเร
โตสัง
โตสัง
อากาสิ
อากาสิ
ขันตุนัง
ขันตุนัง
โตสะจิตตัง
โตสะจิตตัง
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
เกิดวันที่
เกิดวันที่
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าห่มสักการะผืนนี้
ผ้าห่มสักการะผืนนี้
มีสีด่างทอง
มีสีด่างทอง
แด่หลวงพ่อโตซัมปอกง
แด่หลวงพ่อโตซัมปอกง
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งบุญกุศล
แห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ถวายผ้าห่ม
ได้ถวายผ้าห่ม
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
จงส่งผลให้ข้าพเจ้า
จงส่งผลให้ข้าพ เจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
มีเสื้อผ้าอาภรณ์
มีเสื้อผ้าอาภรณ์
อันบริบูรณ์
อันบริบูรณ์
ผิวพรรณผ่องใส
ผิวพรรณผ่องใส
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
สุขกายสุขใจ
สุขกายสุขใจ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ปราศจากทุกข์
ปราศจากทุกข์
โศก
โศก
โรคภัย
โรคภัย
มั่งคั่งร่ำรวย
มั่งคั่งร่ำรวย
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
เจริญในธรรม
เจริญในธรรม
ขององค์สมเด็จ
ขอองค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และสมความปรารถนา
ให้สมความปรารถนา
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
ทุกคนเอาผ้ายันนี้แตะที่หัวใจอธิษฐานนะครับ อธิษฐานนะนะครับ ยันผ้ายันนี้แตะที่หัวใจอธิษฐานนะครับ อธิเดี๋ยวผมจะนำพาอธิษฐานสิ่งที่ในใจของเรานะแผ่เมตตาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้เราวนเทียนอย่างเงี้ยสามรอบนะครับ เสร็จแล้วไปขอพรข้างในหลวงพ่อโตนะครับอ่ะทุกคนท่องตามผมนะ อธิษฐานนะ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตัว
รักษาตัว
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ข้าพเจ้า
ข้าพเจา
ขอ้ส่งบุญนี้
ขอส่งบุญนี้
ให้สูงที่สุด
ให้สูงที่สุด
ยังชั้นพรหมโลก
ยังชั้นพรหมโลก
ขอบเขตพระนิพพาน
ขอบเขตพระนิพพาน
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่เมตตานี้
ขอแผ่เมตตานี้
ให้กว้างที่สุด
ให้กว้างที่สุด
ยังเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ยังเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่เมตตานี้
ขอแผ่เมตตานี้
ให้ต่ำที่สุด
ให้ต่ำที่สุด
ยังนรกอเวจี
ยังนรกอเวจ
เปรตอีสุรกาย
เปรตอสุรกาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเวรนายกรรม
เจ้าเวรนายกรรม
ขอให้นับแต่นี้
ขอให้นับแต่นี้
บุญบารมี
บุญบารมี
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต
ซำปอกง
ซำปอกง
บุญบารมี
บุญบารม
ที่ข้าพเจ้าได้ทำ
ี ที่ข้าพเจ้าได้ทำทานศีลภาวนา
ทานศีลภาวนา จงเป็นภวะปัจจัย
จงเป็นภวะปัจจัย
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
ส่งผลให้ข้าพเจ้าเป็นผู้
เป็นผู้ เจริญ
เจร
ทั้งิทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด
ญ ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ
อ่าทุกคนเชิญนะครับสามรอบอย่างนี้นะ เสร็จแล้วไปขอพรข้างในนะครับนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเชิญไปขอพรข้างในเลยนะครับ ได้ครับ
ค่อยๆนะคะ
แบ่งเป็นสองโซน
นะครับที่ท่านทั้งหลายนั้นได้มา มาไหว้มากราบมาไหว้ขอพรหลวงพ่อโตซัมปอกง และทางวัดนั้นได้มีจัดงานกฐินพอดีนะครับท่านใดที่อยากจะร่วมงานบุญงานกฐินก็ ขอกราบเรียนเชิญนะครับทุกท่านมาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างบุญสร้างบารมีสะสมบุญสะสมบารมีนะครับขออนุโมทนานะครับ
อ่าจับชายผ้านะคะ
อันนี้เป็นห่มผ้า ร่วมด้วยช่วยกันครับจับผ้าเลยครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับห่ม ห่มผ้าให้องค์หลวงพ่อโตนะครับองค์หลวงพ่อโต เกิดเศรษฐี กลุ่มจิตธรรมดีนะครับขออนุโมทนา
สาธุสาธุ สาธุ
ทิพย์เศรษฐีเงินสดโอ้โห
รวยๆค่ะ
กลุ่มจิตธรรมดีทิพย์เศรษฐีเงินสดและมูลนิธิ จิตธรรมดีนั่นเองนะครับก็ขอโมทนาสาธุนะครับที่ พาสาธุชน พากลุ่มสาธุชนพาสหธรรมิกนะครับพากัลยาณมิตรมาร่วมในการทำบุญไม่ว่าตัวท่านตัวท่านทำเองท่านก็ได้แล้วนะแต่นี่มีการเชิญชวนท่านได้บริวารได้เขาเรียกว่าได้บริวารได้สาธมิกที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มดีนั่นเองกลุ่มจิตธรรมดีก็ขอโมทนาบุญนะครับกับทุกท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้
แปดสิบแปดค่ะ
แปดสิบแปดงวดนี้แน่เลย <laughs> ล้อเล่นนะครับ
อาคารเสร็จแน่นอน ได้ มันจะถ่ายรูปยังไง
อ่า เป็นตัวแทน อนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับสามรอบเนาะสาธุสาธุนี่อนุโมทนาสาธุ และตัวปัจจัยนี้หลวงพ่อก็จะไปนำพัฒนาวัดนี่เองนะครับสร้างห้องน้ำ
พัฒนายอด
อนุโมทนายอด
เราต้องเขียนนะ
ทีมงานรถจอดอยู่ด้านหลังนะคะ รถเบอร์หนึ่งมาด้านหน้าแล้วนะคะรถคันที่หนึ่งมาด้านหน้าแล้วค่ะ
ตังกายตาปหาโมติยาตังกายยะติตัง ปฏิ ปฏิทิบาติการเรเรตาตายะเรตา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  หามียะเรตาปฏิมาโยยะตามัญญา กัจฉนีมหาติหารายะติตังพุทธติยะเรมหาติมหาติ ตังพุทธตุปะเรเรพอเรนะ อาเรนะดาสเนมหาติโกเรมหาติเรโตปะตังกิเรเรเร กิตังกิเฮเรกามังคาทาโนปะ ริ ตาโต นิ สามเอวสามผู้โต ผู้จี ตาเตียตา อันเจียเมจูเอจูเมซาโซ อ้าว